นายประจนช่วยรักษารักษาราชการแทนผู้จัดการสถานธนานุบาลได้เปิดเผยนะคะขณะนี้สถานธนานุบาลเมืองพัทยามีการเตรียมเงินทุนหมุนเวียนค่ะรองรับภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในเบื้องต้นหนึ่งร้อยล้านบาทสำหรับทรัพย์สินที่รับจำนำนะคะก็ประกอบไปด้วยทองคำทองรูปพรรณนาฬิกาค่ะเครื่องมือช่างก็รับนะคะเครื่องมือการเกษตรด้วยโดยจะมีการพิจารณาหนึ่งมิถุนาจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยค่ะปกติเนี่ยเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทดอกเบี้ยร้อยละห้าสิบสตางค์ก็เหลือยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นนะคะหากเงินต้นเกิน ห้าพัน บาทดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งบาทนายประจนเปิดเผยอีกนะคะว่าสำหรับสถานธนานุบาลเมืองพัทยาเนี่ยอยู่ในซอยหกยศศักดิ์เป็นโรงรับจำนำของรัฐมีเพียงแห่งเดียวใน pattaya ค่ะเป็นโรงรับจำนำที่มีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกนะคะแต่ว่าจำกัดอยู่ที่รายละไม่เกิน ห้าแสน บาทเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่มีความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นสามารถติดต่อขอใช้บริการสถานธนานุบาลเมืองพัทยาได้หมายเลขศูนย์ สาม แปด สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง สองค่ะ ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง สองค่ะ
ขอบคุณค่ะ ราชการก็ช่วย
อืม
ไม่เห็นภาพใช่ค่ะพี่ มีคนฟังวิทยุทุกวันเนี่ยโฆษณาค่านิดหน่อย
เตรียมช่วยเหลือผู้ปกครองช่วงเปิดเทอมไว้ประมาณเท่าไหร่
ครับตอนนี้มันมีเงินทุนหมุนเวียนที่เราได้รับจากจัดสรรจากเทศบาลนะครับจากจากเมืองนะ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยร้อยล้าน
ค่ะ
นะครับเตรียมไว้ ช่วงเปิดเทอมแล้วก็ช่วงนี้มันจะมีช่วง ลดดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้มันมีเงินต้น ไม่เกิน ห้าพัน นะครับดอกเบี้ยเดือนมิถุนา ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเป็นเวลาสองเดือนเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน ดอกเบี้ยยี่สิบห้าตังค์ นะแล้วก็เงินต้นเกิน ห้าพันหนึ่ง บาท นะครับ ยาวเลย
ก็คือเป็นการช่วยเหลือ
ใช่ครับเป็นการช่วยเหลือในในช่วงที่มีโรคระบาดช่วงนี้ครับ
นอกนอกจากดอกเบี้ยตรงนี้แล้วยังมีมีการจัดอ่าโปรโมชั่นอะไรเงี้ยไหมคะในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยหรือการรับจำนำอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ไม่มีครับแล้วก็มีแค่ยืดระยะเวลา ของตั๋วรับจำนำจากเดิมมันสี่เดือนสามสิบวัน ตอนนี้ปรับเป็นมีเจ็ดเดือนมั่งบางทีก็แปดเดือนมั่งครับ
ทรัพย์สินที่เรารับจำนำอะค่ะส่วนมากจะเป็นอะไรคะ
ตอนนี้จะเป็นหลักๆแล้วก็เป็นเพชรทองนาคเงินนะครับถ้าสำหรับจากของที่ พวกเครื่องมือช่างอะไรเงี้ยครับดูตามสภาพครับให้ตามสภาพ ช่วยเหลือไป นะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ย ครับ
สูงสุดวงเงินที่เราสามารถให้ได้ต่อต่อคนต่อรายเนี่ยเราให้ได้ประมาณ
หนึ่งรายสูงสุดได้ถึงห้าแสนบาทครับ
ในอัตราดอกเบี้ยที่
หนึ่งบาท
หนึ่งบาท
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งครั้ง
ต่อหนึ่งต่อหนึ่งคน
อืม
หนึ่งคนสามารถจำนำทรัพย์รับจำนำนั้นทั้งหมดได้หนึ่งไม่เกินห้าแสนบาท
อืม
ต่อรายครับ
ตอนนี้เริ่มมีผู้ปกครองเข้ามาใช้บริการบ้างยัง
ช่วงนี้เริ่มเริ่มมีเยอะนะครับใกล้ๆเปิดเทอมเริ่มเริ่มมีเข้ามาเยอะครับ
อืม ส่วนมากทรัพย์สินที่เขามาจำนำจะเป็นอะไรอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นทองครับ
อืม
ทองคำ ทองแท่ง เพชรก็มีบ้างครับ
อยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองแล้วก็ประชาชนทั่วไปช่วงใกล้จะเปิดเทอมหรือช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็ ถ้ามีทองก็มาจำนำได้ครับตอนนี้มันดอกถูก นะครับเราให้ดอกเบี้ยแค่สลึงเดียวนะครับ ระยะเวลาจำนำก็สี่เดือนสามสิบวันเลยนะครับยาวๆเลยครับ